ปุ๊แซ่บมาก
อันนี้เจ้าใส่หยังพี่สาว
รู้ไหมว่าลาบปากตรงไหน
ฮะ
นี่เจ้าใส่หยัง
ไม่กี่วันก่อนยังเจ็บปากอยู่เลย
ไม่
แซ่บดอก
ไม่พูดถึงว่ากระเทียม
ลาบปากดีมาก
หายพอดี
ใส่กระเทียมเนาะ
หายปากหายพอดีกินแกงเห็ดละโงก
เหมือนกันเลย
กินอะไร
ร้อนๆ
เพราะว่าเป็นรถนายพร้อมป้าแล้วก็หายพร้อมกันนะฮะ
ปากดีจริงๆเลยป้าเนี่ย
ปากดีปาก
ไม่ไม่ไม่
เขาเรียกว่าลาบปากนะ
แซ่บมากเลยทุกคน
ไม่กิน
โอเคลุย
เป็นอยู่แต่ว่า
ไม่รอ ไม่กินเขาไม่กิน
โอ
ไม่กินกระเทียม
้
เอาเด้อพ่อปรุง
แล้วเราจะเข้าป่าไปหาเห็ดให้เหนื่อยทำไมเนี่ย เราได้กินแกงเห็ดแล้วเนี่ย
ไม่ เขาอยากเห็นมันตรงป่าไงเสือ
อ๋อ เราอยากไปเห็นด้วยตาตัวเอง
อืม
อ๋ออ้าว
สวยก็มีนะเสือ
มีพิเศษของคนกินเจ
นี่ของของของคนกินกินเจ
โอ้ น่ากินมากเลย
เสือลวกใส่เกลือเฉยๆ
อ๋
ใส่เกลือเฉยๆ
เออ
อ ทำไมมันน่ากิน
น้ำพริกก็ใส่เกลือ
จ้า
จังอ่ะ
เฉยๆแต่น้ำพริกกับ
นี่น้ำพริกเจอยู่นี่
อืม
นั่นเดี๋ยวที่เฮ็ดให้
นี่น้ำพริกเจห่อมาน้ำ
น้ำพริก
ห่อมา
อืม
เฮ็ดให้บ่ใส่เกลือนี่เห็นไหม
น้ำ
ทำไมวันนี้แต่งตัวสวยๆ งามๆกันจังอะ
ไปทำบุญมา
ไปทำบุญมา
อ๋อ
จ้า
ตักบาตรคนตายนะ
อ๋อ นี่นะฮะ
ได้ใส่บาตรแล้วใส่บาตรก็ล่วงมาพี่เลยนะ
สวยงามมากเลย
โอ้คือถึงคนเนาะ
เดี๋ยวเราจะ ถ่ายคลิปไปให้ลุงพลดู
หอดไปเนาะ
มันจะเสียใจถ้าไปเรียกไปบ้านพี่ยูโรจะไม่ได้เก็บเห็ด
งานอันนี้ อัน แม่ท้ายออกจากนี้บ่แม่เพิ่นรักษาออกจาก
น่าจะมาก่อนเนาะ
เอาหากินให้แม่บ้านเท่านั้น ตักเลยแกงเนี้ย เนี้ยตักเบิดแล้วบ่
มาเด้อพี่น้อง ตุ้มโฮม ตุ้มโฮม
ตุ้มโฮมตุ้มโฮมตุ้มโฮม
กินแกงเห็ดบ้านแม่คำน้อยนะฮะโอ้ย
ค่ะกินข้าวแกงเห็ดละโง
เราโชคดีจริงๆนะ
น้ำโกโก้
นะปากหายเจ็บหายพองกันพอดีนะฮะ
กินอยู่แม่กินอยู่แม่กิน
กระดา มันเห็นโลขนมจีน
แซ่บหลายแซ่บหลาย
ไม่
กินข้าวจ้ากินข้าว
กินข้าวได้เฮ็ดสิบานก่อนเฮาเด้
เฮ็ดสีบานเด้อ
เฮากินเฮ็ดสิบานก่อน
พี่เดินไปดูขาหนูดิย่อลงย่อลง
เอาย่อลง
แต่มันเห็น
เป็นแต่โต๊ะ เอาขึ้นอีก
มามาค่ะพี่น้อง มากินแกงเห็ดละโงกละสดน้ำโกโก้ดอกตูมดอกบาน
กินข้าวอย่าร้องเพลงมันว่าจะผัวเฒ่า
อันนี้ละโงกลวกเห็ดก็ลวกใส่เกลือ
มาเบิงพี่น้อง แกงเห็ดละโงกแซ่บดี
ผู้ใดไม่ได้กินเสียใจแล้วเนาะ
เจ้าเจ้าว่าพิษแล้วปะดามาเบิ่งพี่น้องจังไดเจ้าเอิ้นมากินน่ะเนาะเจ้าก็สิให้กินอ่างก็เจ้าแหละเพิ่นมาเบิ่ง
อืม อืม
ไปจ้ามึงคนไหม
โอ้ยอ่างมันยังคนแล้ว
เสียดายเด้
หลาย ปากมีค่ะ มีงานตรงกับบ้านพี่ยูโรพอดี ตำตำบักหุ่งตำบักหุ่งแซ่บๆข้าวเหนียว
ใส่ใบนี้
ข้าวเหนียวก็ยังอุ่นอยู่เลยแล้วก็แกงเห็ดละโงก หอดอะไรจะมาเทียบเท่า
โต้อวดลุงเหรอบ่
อาหารอีสานบ้านเฮา
ไปป้าแตนทายไปอวดลุงเหรอบ่
เอาพริกซีอิ๊วขาวอย่าง
โอ้น่ารักมาก
แน่นอนค่ะลูกเห็นได้คลิปแน่นอนเลย
ป้า พี่พรลุงกับพี่
เสือ ถ่ายลง YouTube ไอ้ไลฟ์ยูทูบมาหน่อย
อืม
ใครนั่นน่ะไลฟ์ยูทูบอ่ะ
อ๋อ
จะได้แบบก่อนจะกินถ่ายลงหน่อย
เครื่องนั้นไม่มี Wi-Fi
อ๋อ เอา
ไม่มีเน็ต
เครื่องไหนมีเครื่องใครมี
บาดตาบาดใจยา
ถ่ายลงให้เร็ว
ไฟดับบ่
ถ่ายลงให้เขาดูหน่อยเยอะๆเลยอ่ะโอ้
ไปหาไปซื้อ มาไปปูตาคุณมันจังมีพัดลม
ตอนยังว่า
โอ้ยเดี๋ยวพัดลมบอกมาเจ้าคือพ่อแล้วบัด
แม่ไม่ต้องเอาพัดลมก็ได้
ฮะ
บ่ต้องเอาพัดลมเลยนะ
มันร้อนเนาะ
พัดลมหลายตัวอยู่
พัดลมหลายตัวอยู่น่ะ
เปิดเปิดทางข้างหลังก็ได้
อ่ะ
แต่ที่ชูว่ามีกล้อง
ไปท้องขากันเด้อ
แต่ที่ชูว่ามีกล้องนะ
อันนี้ถ่ายลงกลุ่มเลยนะ
แม่แม่
แม่
แม่ให้กินเลยแป๊บนึง
แม่พวกไปเดี๋ยวค่ะน่ะ
เห็ดอันใหญ่
มาไกลๆก็ได้แล้วก็น่าพี่
ไอจับเสือดูไอจับพอดี
เออ
เอออ่ะทุกคนพร้อมนะ พร้อมนะ
แต่มา
เดี๋ยวหันหน้ามา
แม่จะมวนเนาะ
เสือป้าดา
ไปใส่ไปเป็นแกงกันจะม่วน
อาม โอ้
เห็นเหลือไงวะ
โอเคมีคนอ่านแล้ว
ทำไมเห็ดมันสวยขนาดนี้
ไปดูสวนไปดูสวน
นั่งดูบา
ตื่นเต้นตื่นเต้นรีบกินรีบไปพวกเรา
นี่นี่ขนาดแค่นั่งกินนะแต่ยังตื่นเต้นเลย
ยังไม่ไป
ตามสบาย
ตื่นเต้นตื่นเต้น
เอาเข้าไปชวนเห็ดอยู่ตรงนี้หาช้างนะ
เอาคือพอมีแก้วหันเอา
อยากอยู่
เดี๋ยวจะไปค้นให้อันนี้
เอาอีแม่
ว่าอันนี้จะไปค้นให้เพราะว่าแอนไม่กินกระเทียม
เออน่ะไปคนไป
ภาคนั้นให้ไต่
เอายังนี่ละเอาตามสบาย
ตามสบายเลย
แล้วมันรอบสองแล้ว
เพี้ยนเพี้ยนยังเจ้าภาพเขาเอาของฝากให้เพี้ยนแล้วก็เขาเอา
ถึงบ่ล่ะถึงถึงถึง
เขาเอาเพี้ยนกัน
เสือข้าวสวยก็มีนะตักข้าว
จะดมถึงไหมน่ะ
ทุกคนอร่อยมากแกงเห็ด
เขามาน้อย
เอาสเต็กเอาอะไรมาแลกไม่ยอม
หน่อไม้ขึ้นตอนนี้ราคาแพงกว่าเนื้อหมูเนื้อสัตว์ทุกชนิดแล้ว
เนื้อหกแพงกว่าทุกอันใช่ไหม เดี๋ยวจะ เก็บเห็ดไปฝากย่าพาด้วยนะคะทุกคน
อืม
แล้วไหนน้ำไปไหนไม่เอาเนี่ย
สงสัยต้องได้กลับสุรินทร์แล้วเนี่ย เอาไปฝากแม่
กลับกลับ ยังไม่ไปที่เลยใช่ไหม
อืม
ค่ารถไฟค่าซื้อกลับไป
พัดลมใส่ฟัง
นี่ต้มน้ำต้มไก่ก่อน
วันนี้เราแบ่งโซนนะคะทุกคนลุงไปบ้านพี่ยูโร ไปที่บ้านยาชีเฝ้าโดม ที่มาก็ประมาณนี้แหละ
ไอ้เกียว
แต่ว่าฝากเอามาแล้ว
อ๋อเขาว่าเขาอยู่
ขายแล้วเอาไปแล้ว แต่ว่าบอกไม่เป็นไรก็มาฟัง
ส่วนน่ะ
จานจานจาน
เดี๋ยวมา เอามาอยู่ไม่หน่อย
น้ำยังยัง
เป็นการกินแกงเห็ด ปีหกแปดครั้งแรก เห็ดละโงก ครั้งแรกของปีหกแปด
ใช่
ครั้งแรกเลยนะ
แท้ของแท้
สิ่งใดก็ขอให้สิ่งนั้น
มีน้อยได้กินมีน้อยก็ต้องบอกว่า
ตุ้ยเอาเฮ็ดเอาพี่ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวมา แล้ว
มาไม่หลายนะ
ซิมในเฮ็ดละงอก
นั่งลงนั่งลง
กินข้าวกับกวนกับแกงมาไว้
เดี๋ยวไม่ขยับ
ซิมก็กินรสเสียเปรียบเพิ่นเฮ็ดละงอก
สาธุ
เกิดหลวงพ่อ
อยู่นี่
อืม บ้าน
ทำไม
เสียใจด้วยนะปู่อยู่โคกเห็ดไม่ได้กินหรอกราดหน้ากันเลย
ไอ้เขียวว่า
ถูกแล้วโอ้ยเจ้าก็ไปตะโคกเห็ดแล้วมันน่ะ
เมื่อวานน้องพ่อ
ต้มไก่แซ่บมากเลยนะ
ป้า แม่ป้า
ว่าเห็ดละโงกแซ่บ
บอกว่าให้ปูไทยแน่มันก็ยังไงจะอยู่กับโคกเห็ด
อยากรู้ว่าเป็นกินกันข้าวเดี๋ยว
มีอะไรเห็นจ้าแม่มาดีจ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแม่
มามามา
กำลังว่าขวนเจ้าอยู่
มาทำไมเนี่ยแม่เขียวเฮาน่ะแม่เขียวเฮาน่ะเฮ็ดสวยน่ะ
ขนาดนี้เดี๋ยวพักมาขนาดไหน
เจ้าเราพาไปนี่เจ้า
ถ้ากินไหมอลังการนะ
ร่างกายขนาดไหน
เดี๋ยวมาบอกป้าแตนกินหลายๆคนสิ
ไปเว้าอ้างลูกเขายกไปกินทุเรียนเจ้า
เรียนหมด
ลูกเป็นยังไงตามทุ่งอะไรมา
เนาะ
สายสันลุงพ่นน่ะ
คนไปเฮ็ดบ้านพิโรค่ะไม่ได้มา
เมื่อวานก็สิมาอยู่
ท่านขึ้นกลับมากับสามถุงกลัวไป
อันนั้น
เขียวจะกินแล้วบอกแม่แม่
บอกให้เอาเบอร์โทรให้เพิ่นให้ปูไทย
ทุกคนมากินหอดเขาเช่นงาน
ยังรู้
เป็นงานคอยกินเอาแตงก็เขาแล้วก็รีบมาพี่เนาะ
เอาให้ไป
จะบอกให้ลุงขับรถตามหลังเรามา
แม่ป้าเอาให้ไปเอาเบอร์โทรให้ปูไทยไป
โอ้ยบ่มือเสือ
โอ้ยเพิ่นโทรไปเมื่อไรก็รู้เสืออะไรอยู่ในบ้านเด้อ
เนี่ย
เพิ่นอยากกินราดหนาโอ้ยปูคนอยู่บ้านมาเก็บเอง
ตลอดวัน
ถ้าผู้นั้นก็กินเจน่ะนะ
ของเธอ
จ้า
เอาขอว่าหก
แม่เขียวมานั่งเอาขอปัญญาได้ขอนั่งพี่ก็ได้เด้อ
นั่งมันได้แก่
แม่กินน้ำใส่แก่ค่ะแม่ขอนั่งก็หน่อย
แล้วเราคนเดียวจะพ่นกับเราคน
เอานี่บ่นะเดี๋ยวแบบม่วงใส่มาจะมาน่ะ ป้า
ฮะ
พ่อแปลมาข่อยบ่ม่วงหลายตาย
โอ้ยแต่อยู่นี่เดี๋ยวเบิ่งรถคันมาใส่นะ เจ้าเบิ่งรถด้วยหั่นล่ะ
เอาเอารถคันนี้มา
ก็บอกพี่ก่อน
ได้ยังบัด
ไม่คิดว่าไม่คิดว่าจะได้ของฝากเยอะ
ไม่ไม่คิดว่าจะได้เยอะขนาดนี้
เอามาคนละ
ไหนน่ายาย
ตาไปกับตามันมาคนละกับตาค่ะ
ไปมาของพ่อ
เจ้าได้ข้างข้อละไปไป
ไม่มาได้น่ะเนี่ย
คุยกันแล้วว่าของฝากฝาก
กินข้าวก่อนแป๊บนึง
ลูกใหญ่เลย
เดี๋ยวฝากฝากป้าดากับพี่แอนไว้นี่ก่อน
อืม
แต่อยู่เก็บเห็ดไว้
จริงๆมอเตอร์ไซค์ไปส่งดอก
ป้าดากับ
ใช้หอดจุจ้า
เดี๋ยวแม่จะ
ป้าดาครับเป็นไอแอนไปเก็บเห็ดซอยแม่เขียวสักวันเนี่ยมื้อเช้า
ให้ลูกน้องเก็บให้มาในสามโล
นี่นี่นี่
บ่เก็บบ่ได้มันสิบาท
นี่
เจ้าของสวนเจ้าของสวนเนี่ย
อ๋อ
ถ้าเก็บสามสิบบาทค่ะ
อืม
เราไปนั่งไงอยู่นี่แบบนั้นเนาะโรงเรียน
อยู่บ้านตรงไทย
หน้าใหญ่เขากำลังไปอยู่กำลังนั่งไง
ได้ลูกหลาน
เกี่ยวกันนี่
น้ำบ่เย็นวันนี้เดี๋ยวไม่เพิ่นนะ พูดอ่ะเป็นแพ็คซื้อออกมา
ค่ะไปกินข้าวเจ้ามาไม่ใช่ มากินข้าวต้มมาเมื่อเช้า
ไม่เลือด
ต้มลูกโรงเรียน
ข่าวแอน ข่าวกับพี่น้องมายาม
มาเด้อค่ะเด้อ
อย่าเตียนมาแม่เตียน
อันนั้นแสนอ้วนอันนี้แสนจ้อย
ข้าวค่ะกินข้าว
แต่คนดินมาเด้อมา
อันนั้นแสนสมบัติมา
ผมก็ปีหกศูนย์เอ้ยสิ
มาแม่
หาเก้าหาเก้า เกียร์มาหาเก้า
มาลามา
แกงเฮ็ดละโงก ต้มไก่อยู่เด้อ
หาคนเลี้ยงหมด
มา
สวัสดีค่ะ
ดีค่ะดีค่ะ ไม่ได้มากค่ะมันไปบ้านพี่โลก
เฮ็ดบ้าน
เนี่ยนะ
มามา
จะเปลี่ยนใจค่ะว่าตามหลังมา
เจ้าขึ้นมา
ส่งลูกไปอวดแล้ว
จะมีอยู่หมดแล้ว
เสือ
แต่หมด
พันสามร้อยต้นหกไร่ป้าแตน ที่เราจะไปเก็บเห็ดเนี่ยน่ะ
หกไร่
งานสามร้อยต้นหกไร่
ไปใส่
ป่านะ
ว่ามันไปเก็บเห็ด
ยาชีไม่ได้เห็นช้าง
อยู่ที่ถนนดำเลย
สี่ สุดสุดตะลึงเลยนะได้มา
เอายัง
ต้มไก่แซ่บมาก
แม่เขียวอันนี้ทานแม่เขียว
น้ำไม่นี่ครับก็ปงเหรอลูก
โอ้นี่เลย
โอ้ยทำไมข่อยหมู่บ้านข่อยหา
ไปจากสาม
กินเยอะจะง่วงนะ
เจ้าก็บอกข่อย
กินเสร็จง่วง
อะไรอยากได้น้ำไม้อะไรอยากได้
ไม่เรื่อง
แมน น้ำไม้
แม่กินเสร็จ
เอาเอา
เสือบอก
ไปให้ไปให้ไปให้เขาหน่อยนึง
กินเสร็จง่วงนอน
แต่ว่าบ่มีเห็ดบ่มีน้ำไม้เลี้ยงน้ำไม้นั่นเลี้ยง
เอาดอกไม้ยังเอา
ต้มยากก็เลยกิน
เพิ่นจะไปยัง
แต่เพิ่นทาน
เอาฝากอาเพิ่นไปกรุงเทพ
ของยายเขียว
นี่น้ำไม้นี่แต่น้ำไม้อัน น้ำไม้อีหยังก็เขาน้ำไม้กินตุ้มอะไรอยู่
เออนั่นล่ะ
เอาให้เพิ่นร้อยนึง
ไปข่อยเนาะ
ไปฟังดิ
ไปเจ้าลูกน้องไปลงจาก
เออสั่งไว้โลดลูกน้องซื้อ
ยาย ถามฟัง
นะเมนูอร่อยมากๆแต่กินเยอะไม่ได้นะเดี๋ยวมันจะง่วง ถ้ากินเยอะจะง่วงนอน
นะเสือยาเจียว
ต้องหยุดก่อนต้องหยุดก่อน
เจ้าบริฟ้ามันขึ้นแล้วไหมเนาะ
เป็นยายแก้ว
มาเลยพี่น้องอยู่ดอน
นะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะฮะขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ
แก้วแม่แม่